สวัสดีค่ะนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง พบกันในวิชาประวัติศาสตร์ วันนี้เราจะมาเรียนเรื่อง แหล่งเรียนรู้ในท้องถิ่น ส้มเขียวหวานบางมด ไปกันเลย เด็กๆคุ้นหน้าคุณลุงท่านนี้ไหมคะ คุณลุงสมจิตจุนมานะ ผู้อนุรักษ์สวนส้มเขียวหวานบางมดค่ะ คุณลุงสมจิตจุนมานะช่วยครอบครัวทำสวนส้มเขียวหวานมาตั้งแต่สมัยเป็นหนุ่ม คุณลุงรักอาชีพนี้และตั้งใจจะอนุรักษ์การปลูกส้มเขียวหวานบางมดเอาไว้ให้คนรุ่นหลังได้รู้จัก แหมคุณลุงสมจิตตอนเป็นหนุ่มเนี่ยหล่อไม่เบาเลยนะคะ ไปเที่ยวสวนส้มของคุณลุงสมจิตกันค่ะ สวนส้มของคุณลุงนะคะจะอยู่หน้าบ้านของคุณลุงค่ะ ริมคลองบางมด คุณลุงใจดีนะคะ สอนเรื่องส้มบางมดกับเด็กๆด้วยค่ะ แล้วก็มีกิ่งพันธุ์ส้มที่คุณลุงเพาะชำเอาไว้มากมายเลยนะคะ วันนี้นะคะ คุณครูจะพานักเรียนไปรู้จักกับประวัติของส้มบางมดค่ะ
มดมดมด น้องเคยเห็นมดเห็นมดหรือเปล่า มดมันตัวเล็กน้ำหนักเบาสู่งานค่ำเช้าไม่บ่นเลย สู่งานค่ำเช้าไม่บ่นเลย เอาอย่างมดเอยพวกเรา สวัสดีครับน้องๆ พี่ชื่อเปียกครับ บ้านของพี่อยู่เขตทุ่งครุ ดินแดนอุดมสมบูรณ์ ที่นี่มีผลไม้แสนอร่อย นั่นก็คือส้มเขียวหวานบางมดครับ ส้มเขียวหวานบางมดจะมีผลกลมป้น ผิวมีสีเขียวอมเหลืองเข้ม เมื่อแก่จัดชาวสวนจะปล่อยให้รอยแดงลง เกิดลายสีน้ำตาล เป็นลักษณะเด่นที่สังเกตได้จากผิวของส้มเขียวหวานบางมด แม้มองภายนอกจะไม่สวย แต่ถ้าใครได้กินก็ต้องติดใจครับ เพราะส้มเขียวหวานบางมด มีรสชาติหวานอมเปรี้ยวที่ให้ความสดชื่น จางนิ่ม เยื่อใยน้อย ไม่ระคายคอ ทำไมจึงเรียกว่าส้มเขียวหวานบางมด บางมดเป็นชื่อของแขวงครอบคลุมพื้นที่สองเขต คือ เขตทุ่งครุที่เป็นบ้านเกิดของพี่เปี๊ยก และเขตจอมทอง ซึ่งในอดีตมีผู้นำกิ่งส้มเขียวหวานมาปลูกในบริเวณนี้รวมถึงพื้นที่ใกล้เคียง คือเขตวังขุนเทียน และได้รับผลผลิตดีครับ แต่เดิม ชาวสวนไปซื้อกิ่งพันธุ์ส้มเขียวหวานมาจากท่าน้ำวัดใจเตี้ย เขตตลิ่งชัน แล้วนำมาปลูก ปรากฏว่าดินในบางมดเป็นดินอืดและเค็ม ความเป็นกรดเป็นด่างเหมาะสมกับการปลูกส้มเขียวหวานมาก จึงทำให้ได้รสชาติที่เป็นเอกลักษณ์ ปัจจุบันมีหลายแห่งในประเทศที่นำกิ่งพันธุ์ส้มเขียวหวานบางมดไปปลูก แต่ที่ได้ก็แค่เปลือกภายนอกเท่านั้นแหละครับ สำหรับรสชาติแล้วไม่สามารถทำให้เหมือนได้ เป็นเพราะสภาพของดินแตกต่างกันครับ ปัจจุบันพื้นที่ทำสวนส้มเขียวหวานบางมดเหลือน้อยลง ทำไมจึงเป็นเช่นนั้น สาเหตุที่ทำให้สวนส้มเขียวหวานบางมดเหลือน้อยลง เพราะเกิดน้ำท่วมใหญ่เมื่อปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยยี่สิบหก ต้นส้มถูกน้ำท่วมเป็นเวลานาน จนทำให้รากเน่าจนล้มตาย จนชาวสวนบางรายเลิกอาชีพนี้ไปเลย ชาวสวนบางรายพยายามฟื้นฟูสวนส้ม แต่ก็ยังพบกับปัญหาน้ำเค็ม ซึ่งในฤดูแล้งน้ำทะเลหนุนเข้ามาสู่สวนส้ม เมื่อนำไปรดต้นส้ม
Oh no!
จะทำให้ใบร่วง รากเสีย และตายในที่สุด เอ แล้วน้องๆ คิดว่ายังคงเหลือสวนส้มเขียวหวานบางมดอยู่หรือเปล่าครับ ปัจจุบันยังคงเหลือสวนส้มเขียวหวานบางมดอยู่บ้าง และชาวสวนได้รวมตัวจัดตั้งกลุ่มเกษตรพัฒนาสวนส้มบางมด เพื่อพยายามฟื้นฟูสวนส้มเขียวหวานบางมดให้กลับมาอีกครั้ง ในปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสิบเก้า มีพิธีฝังลูกนิมิต ณ วัดทุ่งครุ เขตทุ่งครุ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ได้เสด็จพระราชดำเนินมาตัดลูกนิมิต และได้มีพระราชดำรัสกับชาวสวนส้มบางมดที่มารับเสด็จว่า ให้ช่วยอนุรักษ์สวนส้มบางมดไว้ พี่เปี๊ยกภูมิใจมากเลยครับ ที่เกิดเป็นคนบางมด มีส้มเขียวหวานบางมดที่เลื่องชื่อ หวานอมเปรี้ยวเคี้ยวนุ่มรสชุ่มลิ้น เป็นเพราะดินถิ่นนี้ดีหนักหนา ส้มบางมดมีรสเลิศโอชา เชิญท่านมาชมชิมลิ้มรสกัน